ณ ยานอวกาศ
ยานอวกาศ
มีเขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่ไม่ใช่ impostor สีแดง
สีแดงอะ
สีแดงไง
และสีดำ
สีดำ มาเดี๋ยวเดี๋ยวกูระบายเอง เอามันไม่ใช่สีดำ นี่ไงสีดำ
และสีน้ำเงิน
และสีน้ำเงิน
เอาระบายอุบาทมาก
และสีเขียว
ใจเย็นเพื่อน
เออสีเขียว
และสีส้ม
ไอ้เหี้ยหยิบสีไม่ทัน
สีส้ม
สีเขียว สีส้ม
อยู่ในยานอวกาศด้วยกัน
เหมือน
เออ
กันละครั้งหนึ่งทุกคนต้องแยกกันไปทำ quest ยังไม่มีใครรู้ว่า impostor คือใคร
อันนี้สีอะไรอะ
ไอ้ดำกำลังทำภารกิจอยู่
ภารกิจอะไรอ่ะ ดำกำลังทำภารกิจจึ๊ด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 
มึงวาดไม่คิดถึงคนที่
เจอไอ้แดง
เจอไอ้แดง ไอ้เนี่ยแดง
มันเป็นนักสู้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เอาใหม่มา ไอ้แดงเป็น impostor ไอ้แดงฆ่าดำ ดำกลายเป็นน่องไก่
ดำ
ดำกลายเป็นน่องไก่
ดำ ดำ
เขียวเดินมา
เขียวเดินมาเจอ
แดงมุดท่อ ก่อนที่เขียวจะจับได้
แดงมุดท่อ
sorry
แดงมุดท่อ
ไปโผล่อีกห้องหนึ่ง
โผล่อีกห้องนึง
อันนี้คือแดงนะ อืม
ไอ้เขียวกด report
เขียวกด report
เขียวกด report
ติ๊งติ๊งทุกคนกำลังประชุมกัน
ติ้ง มี
เขียว
นี่ อันนี้ตายแล้ว อ่ะ
มีเขียวน้ำเงิน ส้ม แดง ทุกคนสงสัยแดงเพราะว่าน้ำเงินเห็นแดงมุดท่อ และเขียวเห็นแดงอยู่กับดำใกล้ที่สุด ทุกคนโหวตแดง
หมดแล้ว
โหวต
หมดแล้ว
ทุกคนโหวตแดง แดงตกเป็นผู้ต้องสงสัย
แดงแล้วก็
ความตอแหลของแดงมีผล แดงใส่ร้ายเขียว
แดงใส่ลายเขียว กรีน
เขียวอยู่ใกล้ท่อที่สุด
เขียวอยู่ใกล้เธอที่สุด
และเจอดำเป็นคนแรก
เจอโดนคนแรก
เป็นคนแรก
ทุกคนโหวตเขียว
ทุกคนหมดเขียว เปลี่ยนเป็นกรีน กรีน
เขียวตาย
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 เขียวตายก่อน
เขียว
อะไรเขียวตายเหนือ
ล่องลอยไปในอวกาศไง
ก็เขียวล่องลอยไปแล้วก็
อ๋อ
ต่อมาแดงไล่ฆ่าน้ำเงิน
แดงไล่ฆ่า
แดง
ไล่ฆ่าน้ำเงิน
แดงชนะ
แดงชนะ
แสดงว่าน้ำเงินตายเดสมอลลี่
เดสมอลลี่
แดง winner
แดง winner
แดง is the winner
winner winner
เย่จบแล้ว ละคร Among Us จะทำโดย ครีม เหนือ และเห็นหน้ากูไหม
เห็น
โอเค
B R I N G
เสียงบรรยากาศรอบข้างโดยภูชิต ปิงปิง เต็ง เฟิร์น และจ๋า และเสียงระบายสีจากออม และ
เสียงกลจากบน
โอเค
ช่วยเขาระบาย
เสร็จแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน